ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้าเก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็น แอล วัน หนึ่งแปดห้า พวงมาลัยธรรมดาระบบหางแมนนวลธรรมดานะครับแล้วก็ แอล วัน สองหนึ่งห้า พวงมาลัยธรรมดา ระบบหางธรรมดานะครับ อันนี้ก็ได้ลงตู้มาแล้วประกอบและล้างเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ แอล วัน นะครับหนึ่งแปดห้าตัวนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ แอล วัน สองหนึ่งห้า ตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เรื่องอะไรก็มีเยอะนะครับ รถเต็มคันครึ่งคันค่อนคันนะครับชัดเจนเรื่องอะไรถอดเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นนะครับและชัดเจนเรื่อง ราคาปลีกและราคาส่งนะครับโรตารี่ก็มีนะครับ หรือจำพวก แอล สามสี่ สามหก ผมก็มีนะครับอยู่โกดังหนึ่งนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับขอบพระคุณครับ